นี้ก็ จะเป็นกล้วยไม้ป่านะครับเพื่อนๆ ครับผมกล้วยไม้ป่า นะฮะไม่ได้ออกดอกกันง่ายๆนะ เห็นไหม ไม่ได้ออกดอกกันง่ายๆนะครับ ครับผมปีหนึ่งจะเห็นกันสักดอกหนึ่ง นะ กล้วยไม้ป่า สวยนะครับ ของแท้ แน่นอน กล้วยไม้ป่า